เอาใหม่
เอี้ยงเอก ไก่กงคอขันดวงตัว ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้ากุงกิ่งกุงกิ่งงัวเงียตื่นนอนเอาหน้าซุบหมอนขอนอนต่ออีกหน่อยนะ แม่ปลุกลุกลุกเถอะกุ๋งกิ่งขี้เศร้าจริงๆเลยนะลูกจ๋า รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟันใส่ชุดนอน ใส่ใส่ชุดนอนวันนี้วันสำคัญจำได้ไหมจ๊ะ จำได้ไหมครับ เลย บอก กุ๋งกิ่งตื่นขึ้นทันใด มันนึกขึ้นได้บันเปิด เธอนี่นานรีบตื่นล้างหน้า แปรงฟันเร็วไวใส่ชุดนักเรียนหน่อยเอาแป้งทาหน้า จริงๆเสียงใหญ่และดัง
ดังๆหน่อยครับ ปีนปีน
พินพินเสียงแต่รุดัง ปีงานตั้งไปก่อนนะพี่จ๋า ดีใจ กุ่งกิ่งเปิดประตูสวัสดีค่ะคุณเฮ เฮมาแล้วค่ะข้าแก่
พูดดี
ของเฮ แห่งชาติไทย ที่เขียนเหยียดเขียน
อ๋อ
ที่เขียนเหยียดอ๋อ เล่นกลางแจ้งเล่นสนุกกลางแจ้งตอนสาย
ๆเจอเพื่อน
เจอเพื่อนใหม่ น่ารักนิสัยดีชวนกันระบายสีสิศิลปะหรรษา คุณครูใจดี คุณครู
เล่นทราย
เล่นจะเล่นสาย
ปีนตาข่าย
ปีนตาข่ายไม้รุ่นชิงช้า ใกล้เที่ยงแล้วมือสะอาดสะอ้านกินข้าวแปรงฟัน อ้ำอร่อยดีจ้ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟัน ใส่ชุดนอนสีหวานปะแป้งเต็มหน้า ตั้งวงตรงหน้าคุณครูครูคะพวกหนูอยากฟังนิทานหรรษา คุณครูได้เล่านิทาน เล่าสนุกของเราดังฟ้าคุณครูใจดี มาเลยค่ะ คุณครูเปิดเพลงเสร็จสนุกคุณกิ่งรีบลุกยักย้ายซ้ายขวาชวนเพื่อนเพื่อนมาเริงระบำทั้งเล่นเต้นรำนะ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 
จบยัง
ยัง กุงกิ่งยิ้มล่า
เก็บของ
เก็บของเต็มตัวกลับบ้านสนุกสนานทั้งวันกุงกิ่งยิ้ม
กุ๋งกิ๋งยิ้มร่า
กุงกิ่งยิ้มร่าขึ้นรถยิ้มแย้มแจ่มใสโรงเรียนจ้ะบ๊ายบายพรุ่งนี้มาใหม่จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หันดูกล้องหน่อยยิ้มด้วย ยิ้มเร็ว ดูกล้องยิ้มด้วย
อุ๋งเอาเริ่มใหม่